สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้ก็มาทำแคบหมูค่ะ อยู่บ้านพักครูค่ะ หมูใช้ทั้งหมด ส่วนที่จะมาทำแคบหมู3 กิโลค่ะพี่น้อง3 กิโลเด้อค่ะเด้อเป็น EP ที่66ค่ะ นี่ค่ะคมพันทำอยู่บ้านพักครูค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจนะคะ นี่ค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ ต้มกำลังเดือดเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เดือดปุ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 ดเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะ เดือดดีดี ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ สำหรับขั้นตอนวิธีการนะคะ เราก็นำหมูสามชั้นมาล้างน้ำเกลือให้สะอาดสามน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างน้ำส้มสายชูค่ะพี่น้อง แล้วก็มาหั่นตรงส่วนที่มันเป็นหนังหมูกับมันหมูนะคะ ไว้ทำแคบหมูนี่ค่ะ ได้3 กิโลค่ะ แล้วส่วนที่จะทำหมูแดดเดียวครูฤทธิ์หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ถ้า มันหมูนี่ค่ะ ส่วนที่มาทำแคบหมูเนี่ยค่ะ3 กิโล คุมพันใส่น้ำ6 แก้วค่ะ ใส่น้ำ6 แก้ว ใส่น้ำส้มสายชู3 ทัพพี ใส่เกลือ1 ช้อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ใส่เกลืออย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ กำลังเดือดเลยค่ะ น้ำก็เริ่มแห้งลงแห้งลงแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องคมพันก็จะถ่ายทอด ถ่ายทำเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3 เดือนค่ะพี่น้อง แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ พอมีพออยู่พอกิน ของครอบครัวคมพันตุลากันนะคะ แล้วก็ทำแคบหมูทำหมูเด็ดเดียว แล้วก็เลี้ยงแมวน้อยๆ7 ตัวค่ะ เป็นลูกคมพันตุลากันค่ะพี่น้อง แล้วก็มีสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ แต่ช่วงนี้คุณพ่อสานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อไม่สบาย เดี๋ยวเราก็จะได้ดูคลิป ย้อนหลังของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ ที่ท่านทำผลงานไว้ ที่ท่านได้อัดวิดีโอไว้ค่ะ259คลิปค่ะพี่น้อง เป็นผลงานของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ ที่ถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานภูมิปัญญาไทยได้ดูค่ะ ได้นำไปปรับไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเดือดกันค่ะ เดือดแล้วก็คน คนกลับไปกลับมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คุมพันก็คนเรียบร้อยแล้วค่ะ คนเป็นระยะระยะด้วยค่ะพี่น้อง น้ำก็เริ่มแห้งลงแห้งลงแล้วค่ะ เดือดดีดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้มหมูด้วยค่ะเด้อต้มหมูให้สุก ต้มหมูอัตราส่วนถ้าหนังหมูกับมันหมูของเราเนี่ย3 กิโลคุมพันก็ใส่น้ำ2 เท่าด้วยค่ะพี่น้องเป็น6 แก้ว ใส่น้ำ6 แก้วเลยเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เกลือ1 ช้อน น้ำส้มสายชู3 ทัพพีเลยค่ะ นี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำแห้ง น้ำแห้งน้ำมันก็จะออกมาค่ะ ที่จริงแล้วน้ำมันเขาก็เริ่มออกมาแล้วล่ะค่ะเริ่มออกมาแล้วก็ผสมกับน้ำนี่แหละค่ะก็ทำให้น้ำมันเราใสแจ๋วเลยค่ะ ใสติ้งเลยด้วยค่ะน้ำมันหมูก็มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ไว้ใช้ทำกับข้าวก็หอมเป็นการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินค่ะ นี่ค่ะ อ้าวมาดูต่อนะคะ ผมพันขออนุญาตเปลี่ยนกระทะด้วยค่ะพี่น้องมันไอกระทะมันลื่นค่ะลื่นออกจากหัวเตาแก๊สลื่นไปลื่นมาอยู่มันทำไม่ดีค่ะ ผมพันก็เลยเทใส่กระทะใหม่เลยค่ะ กระทะนี้มันจะหนักแล้วมันจะตั้งหัวเตาแก๊สอยู่แล้วมันจะไม่ลื่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ออกเยอะมากแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ช่วงนี้ภูมิพันธ์ก็ร้อนมากเลยค่ะแต่ก็ต้องอดทนค่ะ การทำงานทุกอย่างต้องอดทนแล้วก็ทำด้วยใจค่ะเราจึงจะประสบความสำเร็จได้ค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะก็ถ่ายทำเกี่ยวกับ เทคนิคการสอนภาษาไทยค่ะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3 เดือนแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นค่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้คุณพ่อยังสานตะกร้าไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าคุณพ่อไม่ค่อยสบายค่ะ ก็ เชิญชวน FC ไปดูคลิปย้อนหลังของคุณพ่องามชมชื่นนะคะเด้อ คุณพ่อถ่ายทำได้259คลิปแล้วค่ะ จะมีทุกขั้นตอนเลยค่ะในการทำตะกร้าสานตะกร้าคุณพ่อถ่ายทำไว้ เป็นขั้นเป็นตอนให้กับ FC ได้ดู สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะแล้วก็การทำไร่นาสวนผสมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง เพราะว่าคุมพันก็เป็นลูกชาวนา คุณพ่องามชมชื่นแม่ช่ำชมชื่นก็เป็นชาวไร่ชาวนาค่ะ คุมพันก็เติบโตมาจากคนบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน ฐานะก็ยากจนบ่ได้มีเงินทองร่ำรวยอหย่างดอกค่ะ คุณพ่อก็ ทำอาชีพเกษตรกรรม พี่สาวพี่เขยครูฤทธิ์ทุกคนนะคะช่วยกันส่งภูมิพันธ์เล่าเรียนหนังสือ จนได้รับราชการค่ะภูมิพันธ์ก็ไม่ลืมพระคุณค่ะตอบแทนบุญคุณทุกคนเลยค่ะญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สองมือของคุณพ่อสองมือของคุณแม่ สองมืออยากแล้วก็ทำแคบหมูเนี่ยค่ะ EP นี้เป็น EP ที่66ด้วยค่ะพี่น้อง66ครูฤทธิ์ก็จะทำแคบหมู ครูฤทธิ์ก็จะทำหมูแดดเดียว EP ที่66เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ครูฤทธิ์กำลังทุบกระเทียมค่ะเตรียมตัวที่จะทำหมูแดดเดียวแล้วค่ะ พอครูมันทอดอันนี้เสร็จ ทอดแคบหมูเสร็จแช่น้ำมันไว้ก็ ไปถ่ายครูฤทธิ์ทำหมูแดดเดียวพอดี เริ่มแตกแล้วค่ะเริ่มแตกใกล้จะพอแล้ว แตกโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะแล้วค่ะพี่น้อง แคบหมูวันนี้น่าจะสวยดีค่ะ แปะแปะแตกดีมากเลยค่ะเหลืองสวยเลยค่ะ หนังหมูเริ่มแตกแล้วค่ะแตกพอแปะพอแปะแล้วเดี๋ยวให้เขาแตกอีกสักหน่อยหนึ่ง แตกอีกสักพักหนึ่งก่อนค่ะ เราถึงจะแช่น้ำมันไว้ โอ้ แตกปอแปะปอแปะแล้วโอ้น้ำมันพี่น้องน้ำมันใส่ติ้งเลยค่ะ เดี๋ยวต้องแยกน้ำมันไว้ค่ะวันนี้แยกไว้ทำกับข้าว น้ำมันใสมากเลยค่ะ แตกแต่หน้าเฉย สวยมากเลยค่ะ FC สวยมากเลยค่ะ รับรองเลยค่ะไอ้แคบหมู EP ที่ 66เนี่ยค่ะต้อง สีนี่เลิศเลยค่ะพี่น้อง โอ้ เริ่มแตก พอแล้วค่ะ คุณเล็กค่ะพอแล้วค่ะ ปิดไฟ เทใส่เลยค่ะ เทใส่ตรงนี้เลยค่ะป๊าบ ป๊าบป๊าบป๊าบพี่น้อง โอ้สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยแจ่มเลยค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ เอาใส่ไหนคะเนี่ย เอาใส่นี่เลยค่ะ เทใส่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะเราจะแช่ไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีค่ะ โอ้10 ถึง 15 นาทีก็พอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามดู การทอดรอบสองนะคะ ทอดรอบสองค่ะเทเลยค่ะจวดค่ะพี่น้อง จวดเลยค่ะ โอ้น้ำมันไหลเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมา นี่ค่ะกำลังเริ่มฟูแล้ว เป็นการทอดรอบสองนะคะใช้เวลาทอดประมาณ 3 ถึง 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มฟู แล้วก็คนสักหน่อย เริ่มพองแล้วค่ะพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ ทอดให้กรอบๆด้วยค่ะพี่น้อง กรอบแซ่บๆแต่ว่าบ่ให้ไหม้ด้วยค่ะต้องคน ถ้าเราไม่คนอาจจะไหม้ กะระยะเวลาประมาณ 3-5 นาที ให้เขากรอบฟูได้ที่ก่อน คุณฤทธิ์ขาเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเลยค่ะ ครับ ปิดไฟเลยค่ะ คำพันธุ์ปิดไฟก่อน ปึ๊บ โอ้ พี่น้อง เต็มกระชอนเลยเด้อค่ะมื้อนี้ ครับ โอ้ พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยเด้อค่ะ ดูคุณฤทธิ์ขา เดี๋ยวสลัดน้ำมันนิดนึงค่ะ โอ้ โอ้ ได้เต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ เต็มกระชอนเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณฤทธิ์ขา เทเลยเหรอคะ น่าจะถาดเล็กเกินไป โอ้ พี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ได้ถาดเล็กพอดีค่ะ ได้ เออ โดนมือค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มถาดเลย ครับผม เห็นไหมคะคุณฤทธิ์ขา เห็นไหม นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ผลผลิตกรอบอร่อยมากเลยค่ะ EP ที่ 66 นะคะ แคบหมูกรอบกรอบสวยสวย คุณฤทธิ์ขาให้เต็มเต็มจอ เออ นี่เนี่ย เออ โอ้ สวยมากเลยค่ะพี่น้อง FC สวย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 มากนี่ สวยมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ